ขุนส่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ชื่อเสียงและเรื่องราวของอดีตราชายาเสพติดผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ยังอยู่ในใจของชาวไตที่อาศัยอยู่ที่บ้านเทิดไทย วันนี้ทีมงานแกะรอยข่าวมีสัมภาษณ์พิเศษชาวไตที่ได้ทำงานใกล้ชิดกับขุนส่าครับ คุณสุวรรณาบุญกล่ำมีรายงานครับ นี่คือบริเวณที่เคยเป็นที่ตั้งกองบัญชาการกองทัพเมืองไตหรือ เอ็ม ที เอ กองทัพกู้ชาติไตใหญ่ จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จางซีฟูหรือขุนส่า ใช้ชื่อไทยว่าจันจางตระกูลใช้รวมพลและฝึกกองกำลังเพื่อจับอาวุธต่อสู้เรียกร้องเอกราชจากพม่าให้กับชนกลุ่มน้อยชาวไตใหญ่ในรัฐฉานมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก คือบริเวณบ้านหินแตกหรือบ้านเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย แม้ชาวไตใหญ่จะรับรู้ว่าขุนส่าเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดแต่ก็เชื่อมั่นในคำอธิบายของขุนส่าว่าผงขาวเป็นธุรกิจอย่างเดียวที่สามารถหาเงินมาสนับสนุนการต่อสู้เพื่อเอกราชของชาวไตได้ ผู้ที่เคยทำงานใกล้ชิดขุนส่ายืนยันว่าไม่ได้มีขุนส่าคนเดียวที่เป็นผู้นำแต่ยังมีอีกหลายคนที่ร่วมกันต่อสู้
ตอนนั้น ใครก็แล้วแต่ถ้าขึ้นมากู้ชาติไทยชาวไทยใหญ่ก็มันก็
อื มก็เป็นฮีโร่เป็นวีรบุรุษ
ศรัทธา เป็นฮีโร่ ครับ
อืม
แต่แต่ช่วงนั้นมันก็ไม่ไม่ใช่ขุนส่าคนเดียวก็มีมีหลายคนเหมือนกันครับ
คนเดียว หลายคน เหรอ
กลุ่มยัสเซสีก็จะอยู่ที่แม่ฮ่องสอน
อ๋อ
ที่ขาหารท่านในประเทศไทยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ใน ในรัฐฉานก็จะมีหูเมือง
อืม
ก็จะมีกลุ่มยัสเซเอ
ค่ะ
เจ้าเจ้าช้างนายยงหวย
อืมอืม
ก็เป็นผู้นำ
ค่ะ
เจ้าแสงศึกอะไรต่างๆนี้นะครับ
อืมอืม
ก็จะเป็นผู้นำอยู่
ค่ะ
ด้านอำเภอเวียงแหงก็จะมี เจ้ากวนเจิง ถ้าที่ที่ ที่แม่สายหรือว่าที่ห้วยไค้ก็จะมีเจ้างาคำ
อื
ภาคตะวันออกเชียงตุง
มอืม
ก็จะมีกองกำลังอยู่
อ่าฮะ
ที่เทิดไทยหรือว่าที่หินแตกนี้ก็จะมีกลุ่มของขุนส่า
คุณจ่า
ขุนส่าในชาวไทยใหญ่ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นฮีโร่
อืม
ก็เป็นผู้รักชาติคนหนึ่ง
แม้ขุนส่าจะต่อสู้เพื่อทวงแผ่นดินรัฐฉานของชาวไตคืนจากพม่าไม่ได้แต่สิ่งที่เก็บรักษาไว้เพื่อกระตุ้นสำนึกคนไตรุ่นหลังคือความรุ่งเรืองในฐานะรัฐที่ปกครองด้วยพระมหากษัตริย์มีภาษามีเพลงชาติและมีธงชาติเป็นของตนเอง
จำได้ว่าพี่อ่านประวัติศาสตร์จำได้ว่า จะให้เพราะสัญญาฉบับ
ภาพที่วาดจากภาพถ่ายการลงนามสนธิสัญญาปางหลงที่พม่าให้คำมั่นจะให้รัฐสำคัญสำคัญเป็นอิสระ ยังไม่ได้ไร้ความหมายเพราะนี่คือหลักฐานที่ฝังใจคนชาติไตมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ และตกตะกอนถึงคนรุ่นปัจจุบันที่เห็นว่าแม้ชาวไตส่วนหนึ่งจะอยู่บนแผ่นดินไทยแต่ก็จะสนับสนุนการต่อสู้ของคนไตในรัฐฉานด้วยวิธีการที่ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ
การสู้รบหรือว่าการการรักชาตินี่มันก็ทำได้หลายหลายวิธี
อื ม
เราไม่ได้เอาปืนไปสู้รบเราก็เอาปากกาเอาปากของเราเราก็ทำได้อยู่แล้ว
ไม่จำเป็น อืม อืมอืม
แต่เราก็คำนึงถึง กฎหมาย ระหว่างประเทศถ้าเราเรา ได้มาอยู่ที่นี่แล้ว
แต่ส่วนหนึ่งที่
ชาวชาวไทยทุกไทยใหญ่ทุกคนก็ มาตระหนักดีเรื่องนี้
ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไตและกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นแผ่นดินไทยที่เปลี่ยนแปลงทีละน้อย เป็นสิ่งที่ชาวไตค่อนข้างห่วงใยและพยายามจะฟื้นฟูดูแลให้คงอยู่เท่าที่จะทำได้ เพราะเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงตัวตนของคนชาติไตนอกรัฐฉาน
เพราะตอนนี้ชาวไทยใหญ่หรือว่า ผมเขาก็มีการ อบรม จริยธรรมวัฒนธรรมในสอนภาษาไทยไทยใหญ่ของท้องถิ่นทุกปีช่วงปิดเทอมให้กับลูกหลาน แล้วก็มีการ ฟื้นฟูวัฒนธรรม อย่างกับเทิดไทยหรือที่ทุกที่ก็จะมี เดินเจียงปีใหม่ไทยหรือว่า ก็จะมีปานมีปอยต้อนรับปีใหม่ของไทยใหญ่
ขุนสาเข้ามอบตัวกับรัฐบาลทหารพม่าและเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เมืองย่างกุ้งสหภาพพม่า ส่วนกองกำลังไตใหญ่ที่แยกตัวจากขุนสายังคงตั้งกองบัญชาการหลักอยู่ที่ดอยไตแลงตรงข้ามพื้นที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยในปัจจุบัน